ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีรายงานว่า นางสาวเมลดา วัชรโรจน์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปราจีนบุรี ร่วมกับนางคณิษฐา ป้องชาติ ผู้อำนวยการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอกบินทร์บุรี จัดกิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล รุ่นที่ 5 ให้แก่คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลเขตอำเภอกบินทร์บุรี รวมจำนวน 7 ตำบลได้แก่ตำบลนาแขม
ธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ตำบลวังดาลตำบลนนทรี
การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน
ตำบลหาดนางแก้ว
หรือให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการเลือกตั้ง
ตำบลวังท่าช้างตำบลย่านรี และตำบลบ้านนา
และความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ
รวม 200 คน ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี
โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อน
โดยนางวัชราภรณ์แตงหมี
วิถีประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
นายอำเภอกบินทร์บุรี เป็นประธานพิธีเปิดการอบรมเพื่อเตรียมความพร้อม
โดยการส่งเสริมให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง
ในการตั้งกระบวนการตรวจ่สอบการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ร วมกันสร้างวัฒนธรรมการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย
ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อันจะส่งผลให้ประชาชนเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ
ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2566 นี้
ส่งผลให้การเมืองดี การเลือกตั้งดี เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและชอบด้วยกฎหมาย
ผู้เข้าร่วมในการอบรมในครั้งนี้ทุกท่านนะคะ ก็ดิฉันก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้ รับ เชิญมาเป็นประธานในพิธีโครงการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยพัฒนาและประชาธิปไตยของตำบล ซึ่ง พวกท่านทุกคนที่มาที่ แห่งนี้เนี่ยได้รับการจัดตั้งมาแล้ว แล้ววันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ ทุกคนทุกท่านจะมาเสริมสร้างความรู้นะคะ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยก็ถือเป็นหัวใจที่อยู่ ประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเนี่ยและประชาชนทุกคนเนี่ยต่างปรารถนา ให้การเมืองที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เพราะถ้าการเมืองดีเนี่ยชีวิตประชาชนก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะคะ
มอบหมายให้ผมทำหน้าที่พิธีกร
ให้เกิดความรู้ความเข้าใจการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในอำนาจอธิปไตยของประชาชนภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญให้ตระหนักถึงสิทธิหน้าที่พลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยความโปร่งใส
ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เรียนเชิญทุกท่านก่อนเลยครับ
บริสุทธิ์ และเป็นธรรม
เรียนเชิญทุกท่านครับ
ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและผู้แทนทุกระดับ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยนายวิรัต รำจงเกียรติ
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้อง
รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการศึกษา
สรุปที่กลุ่มนะครับว่ากลุ่ม
และการมีส่วนร่วมของพลเมืองที่
ของเรามีความเห็นว่ายังไงนะครับ
2เข้าร่วมสังเกตการณ์การจัดกิจกรรม
เพราะเป็นความต้องการของตำบลของเราเอง
ในครั้งนี้ด้วย
การเลือกตั้งได้มอบหมายผู้แทนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งมาสังเกตการการอบรมในวันนี้ด้วยนะครับก็คือศูนย์การเรียนรู้2ของ จังหวัด ชลบุรีนะครับซึ่งดูแล8จังหวัด ในเขต2เขต3นะครับเขตตรวจการที่3นะครับก็ได้หมายให้ผมทำหน้าที่พิธีกร
มานิสนกุลรายงาน ฉลองรัฐทองโบราณถ่ายภาพ จากอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ